7.00 น.วันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพิกัด เช้านี้ อ่างเก็บน้ำบางพระครับ วันนี้ลงสนามครับลงสนามกลุ่มใหญ่ อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับนี่ทีมงานกำลังเตรียม ตัว นี้รับมาลงสนาม กับทีมงานบางพระ ตอนเช้านะครับ นี่ครับ กำลังเตรียมจักรยาน กำลังเตรียมจักรยานครับกำลังรวมพลนะครับตัวนี้จะเป็นจุดรวมพล นะครับที่เห็นนู่นนะครับก็จะเป็นเขาฉลากนะครับ เป็นจุดที่รวมพลนักวิ่ง สายเทรลนะครับตอนเช้าเนี่ยเต็ม นี่ครับเขาฉลาก นี่จะเป็นอ่างบางพระครับฝั่งนี้ ติดตามชมนะครับ 8.00 น.นะครับ หลังจากที่ไปวนอ่างเก็บน้ำบางพระมากับทีมงานนะครับวันนี้ หลุดขบวนครับ หลุดขบวนครับฟิตไม่ถึงครับ ถึงตอนนี้ลง เขาหลามทางลงขาลงหาดบางแสนนะครับก็ ระยะทางประมาณ35 กิโลเมตรนะครับ ออกจากบ้านมานะครับวน อ่างเก็บน้ำบางพระแล้วก็มาเส้นนี้ครับเส้น บายพาส เราก็จะลง ข้าวหลามครับหาโรงทานบางแสนนะครับ ระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตรครับ ตั้งแต่ปั่นมานะครับ วันนี้หลุดขบวนครับฟิตร่างกายฟิตไม่ถึงครับ สตาร์ทก็30 up นะครับ ช่วงที่หลุดขบวนนี่น่าจะ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ไหวครับ heart rate นี่สูงจัดเลย ถึง180เลยครับจำเป็นต้องหยุด ตามกลุ่มไม่ไหวครับปั่นเดี่ยวมา เดี๋ยวแวะอเมซอนนะครับปตท.ก่อนเข้าบ้าน เซลล์นะครับ สารศาสตร์ เป็นบูรพา ข้าวหลาม จะเป็นชาดานะครับ ชาดา สำหรับคนที่มีบุตรยากนะครับศึกษาได้ชาดา ในต้นเป็นหญ้าฮ่องกงครับ ติดปั๊มปตท.เลย ครับและปตท.นะครับสำหรับภารกิจเช้านี้ปั่นจักรยานนะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตาม รับชมช่องของมันฟาร์มนะครับขอให้ทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ